สวัสดีครับ ครัวตาเล็กนะครับ วันนี้มาทำน้ำยาหอยสังข์กันครับ นี่ครับ ผมไปเที่ยวที่อะไรนะ สามแยก สามแยกอะไรนะเมย์
เทียนทะเล
สามแยกบางขุนเทียนครับ เขามีเนื้อหอยสังข์ต้มครับ ผมก็ซื้อมากินเล่น มันอร่อยดี ผมเลยซื้อมาทำน้ำยาด้วยครับ เคยกินแต่น้ำยาหอยขมครับ วันนี้น้ำยาหอยสังข์ครับ อร่อยแน่นอน นี่ครับ น้ำยาเราก็ใส่น้ำพริกครับ น้ำพริกแกงคั่วครับ แล้วก็กระชายครับ ตำละเอียด แล้วก็กะทิครับ กะทิโลหนึ่ง หอยนี่เท่าไหร่ไม่รู้ ชามหนึ่ง น้ำพริกก็ประมาณนี้พอแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ ใส่ไปหมดได้เลยครับ เราจะไม่เคี่ยวมากนะครับ ไม่ต้องการให้มันย่อง กะทินี่ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แช่แข็งไว้ น้ำพริกมา ธรรมดาใช้หม้อแกงเลยก็ได้นะครับ ปกติใช้หม้อครับ เพราะว่าไม่ได้เจียวพริก วันนี้มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ เสียงข้างบ้านเขาทำเครื่องอะไรไม่รู้ครับ ปั่นหมูครับ นี่ครับ ใส่กระชายไปได้เลยครับ แกะหางกะทิมา บี้ครับ บี้ให้น้ำพริกมันละลายครับ เดี๋ยวเราจะกวนสักเดี๋ยวนึงให้มันแตกมันเล็กน้อยเท่านั้นพอครับ เอาหางกะทิมาใส่อะ เดี๋ยวแตกมันมากไป อ้าว ใส่หางกะทิลงไปเลยครับ อีก หมดเลย เว้นตูดไว้หน่อย พอ คนไปว่า
กำลังดี
สีสวยแล้ว
ใส่เลยนะ
ใส่ไปเลยหนึ่งก้อน สองก้อน ใส่คนอร์ไปมันก็จะอร่อย มันเป็นน้ำซุปอะครับ ครับ มันจะมีความเค็มแล้วนะครับ พอใส่คนอร์ไปเราก็ต้องชิม ต้องคำนวณ แล้วค่อยเติมน้ำปลาอะไรทีหลังนะครับ ทำน้ำยาไม่ยากครับ ง่ายครับ ถ้าเราไม่ได้ทำน้ำยาหอยอะไรงี้ ปลาเราก็เอาปลาตำเลยครับ ตำลงไปปนกับน้ำพริกกับกระชายเลยครับ เบาไฟได้ เดือดมากไป หอม แล้วเราก็
ใบมะกรูดไม่ใส่เหรอ
ใส่หอยสังข์ลงไปได้เลยครับ วันนี้ลืมบอกไปเปล่าวะ น้ำยาหอยสังข์นะครับ
บอกไปแต่
<laughs> รับรองอร่อยโคตรๆ เลยครับ อร่อยกว่าหอยขมครับ ขั้นตอนต่อไปชิม เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนครับ หอม ข้นไปครับ ใส่น้ำลงไปหน่อยครับ รู้สึกมันจะเข้มๆ ไป ใส่น้ำตาลไป2ก้อนครับ น้ำปลาครับน้ำปลา พอครับ เพราะเราใส่คนอร์ไปแล้วน้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเค็ม ถึงมันจะสุกแล้วเราก็ต้องเคี่ยวสักเดี๋ยวนะครับเพื่อให้มันกลมกล่อมครับ แกงก็เหมือนทำน้ำจิ้มอะไรครับ ถึงเดือดแล้วเราก็ต้องเคี่ยวให้มันกลมกล่อมเข้าเนื้อกัน รสชาติต่างกันเลยครับ ชิมหอยด้วยดีกว่า เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ น้ำยาหอยสังข์ครับ เดี๋ยวผมไปอีกผมต้องซื้อมากินอีกแน่เลยมันอร่อย สามแยกบางขุนเทียนครับ ใครจะมาเที่ยวมานะครับ เขามีให้ไปปั่นจักรยานวิวทะเลด้วยครับ มีจักรยานให้เช่าเยอะแยะเลย มีปลาเค็มขายด้วยของสดขายด้วย โอเค ผมจะไม่ใส่ใบมะกรูดหรอกนะครับน้ำยาผมว่ามันรกครับอะไรกินไม่ได้ไม่ใส่เลยครับ กินใบมะกรูดก็อยู่ในน้ำพริกอยู่แล้วครับ นี่ครับ เราก็กินกับขนมจีนนี่ครับ กินกับข้าวก็อร่อยนะครับ นี่กินกับขนมจีนครับ
อืม
อร่อยไหมครับ ขนมจีนเมืองคอนโอ้ยมาไกลครับ
อร่อยค่ะ
ต้องเติมอะไรไหมครับ
พอดีแล้วค่ะหอยก็กรอบอร่อย หอยสังไม่เคยกินนะครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะหอยทะเลค่ะ อร่อย
นี่ครับ วันนั้นก็ได้ปลามาด้วยนะครับ ปลากระพงครับ ปลากระพงแดดเดียวครับ ไม่รู้จะอร่อยป่ะ ยังไม่กินเลยครับ ผมกินขนมจีนอิ่มไปแล้วครับ มันอร่อยครับวันนี้ หอยนี่อร่อยมากเลยครับ โอ้ย ท่าทางจะอร่อยนะน้องเมย์ ปกติกินจับเดียวนี้ล่อไปสองจับใหญ่ๆ เลยนะครับ อย่าฝืนนะ ถ้าไม่อร่อยอย่าฝืนนะ
อือฮึ
อร่อยเปล่า
ให้ภาพมันบรรยาย <chuckles> อร่อย <chuckles>
เอาอีกไหม เดี๋ยว
ไม่เอาค่ะ <chuckles>
เจอลูกไปซื้อ
ข้าวติดคอ <chuckles>
โอเค นี่ก็น่ากินครับ หอมครับ
ขนมจีนได้ไหม
ปลากระพงแดดเดียวครับ ตัวเบ้อเร่อเลย ทีแรกได้ยินเขาบอกว่าโลละ200ครับ เขาบอก200 200นะครับ พอเวลาซื้อมา มันคิดผมตัวละ200ครับ ไอ้ห่าแพง แพงแต่น่ากินมากเลยครับ